สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับ Raat ผักหลังห้องชวนกันปลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานี่นะคะ มาชมต้น อัปเดตต้นกระชายที่เราปลูกไว้ในกระถางริมระเบียงผักหลังห้องของเรานะคะ เห็นไหมคะ ก็ต้นนี้ก็จะสวย ใหญ่ มากเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น ปลูกในกระถาง 8 นิ้วเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นปลูกในขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะคะ โคนก็จะอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะนู่นค่ะเนี่ย โคนก็จะอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะสำหรับ FC ใหม่ FC เก่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกหรือว่า เป็น FC เก่าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเดิมนะคะ เพื่อจะ พาไปรับชมการปลูกผักเล็กๆน้อยๆของรัฐนะคะ ซึ่งปลูกในอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครของเรานะคะ ก็ เป็นการปลูกช่วง ว่างๆนะคะ เป็นงานอดิเรกเนาะก็ แล้วก็อัพทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ อันนี้ช่วงที่เราปลูกช่วงกระแสของ กระชายช่วยเอามา ทำสมุนไพรต้าน เชื้อไวรัสได้นะคะ ก็เขาก็ค่อนข้างที่จะโตต้นสวยแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เราก็จะมาอัปเดตกระชายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะเนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็จะสวยใหญ่มากนะคะ อันนี้จะปลูกไว้ไม่ได้นอกระเบียงเนาะตัวนี้ก็อันนี้เราจะปลูกรุ่นที่2นะคะ ทีหลังก็จะกำลังจะเกิดตามกันมานะคะ ต้นกระชายที่เราปลูก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชะพลูที่เราทำคลิปเด็ดชะพลูกับวิธีการบำรุงหรือว่า อะไรให้แล้วนะคะ เห็นไหมคะต้นใบใหม่เขาจะสวยนะคะ แบบนี้เนาะ เขาก็ขยายพันธุ์มาติด ยึดกับอันนี้ให้เราอีกกอหนึ่งแล้วก็ต้นนี้ก็กำลังจะ ยึดดินแล้วก็ขยายพันธุ์ไปให้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ส่วน ต้นนี้จะเป็นต้นใบหูกวางนะคะ ที่เราปลูกไว้1ต้นเนาะเราก็จะปลูกใบหูกวางไว้ ซึ่งใบหูกวางก็จะมีประโยชน์นะคะ ก็สำหรับใครที่เลี้ยงปลาสามารถเอาใบหูกวางไปปรับค่า pH ในน้ำได้นะคะ นี่เราก็จะปลูกในขวดน้ำ6 ลิตรนะคะ ใบหูกวางเนาะ ก็เป็นบรรยากาศอัปเดตของการปลูกผัก หลังห้องนะคะ ซึ่งตามชื่อช่องของเราเนาะรัฐก็ ปลูกที่ริมระเบียงผักหลังห้องหรือหลังห้องของเรานะคะ อันนี้จะเป็นที่หลังห้องนะคะ ต้นก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ก็ อัปเดตเห็นไหมคะต้นใหญ่มากนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูที่ นอกระเบียงของเรานะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะอันนี้เราก็จะปลูกกระชายเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นฟ้าทลายโจรเห็นไหมคะต้นนี้เนาะ ฟ้าทลายโจรนะคะ ก็ ต้นนี้เขายังไม่ค่อยโดนแดดมากต้นนี้ก็จะโดนแดดแล้วเขาก็จะออกเห็นไหมคะ เมล็ดต้นฟ้าทลายโจรเขาก็จะขยายพันธุ์แบบนี้ถ้าเขามีเมล็ดเขาก็จะ ร่วงโรยโปรยแล้วก็เขาก็สามารถ ติดใน บนพื้นดินให้เราได้เลยนะคะนี่เราก็จะปลูกในกระถางแขวนนะคะกระถางแขวนเราก็จะทำเองแบบง่ายๆเนาะอันนี้จะเป็นแขวนไว้ที่ริมระเบียงนะคะเนี่ยค่ะ เป็นอันนี้ต้นส้มโชกุนนะคะที่เราปลูกไว้เนาะ ก็ มีหลายๆอย่างอยู่ในนี้นะคะต้นข้าวของเราที่เพิ่งออกรวง เราเห็นแล้วนะคะเขาน่าจะไม่ได้ ให้เราได้เอาเมล็ดพันธุ์นะคะเพราะว่านกกระจิบนะคะเขาจะมา กินเม็ดข้าวเราเรียบร้อยแล้วนะคะที่เราเห็นเนาะอันนี้ก็ต้นกะเพรานะคะอันนี้จะบังคับไม่ให้เขาใหญ่นะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าต้นนอกข้างนอกเขาสูงมากนี้เราก็จะเด็ดเรื่อยๆนะคะให้เขาแตกใบแล้วได้เด็ดทานตลอดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพันธุ์อัปเดตสวนผักริมระเบียงของเราอันนี้ต้นเคลนะคะต้นเคลที่เราจะชอบมากนะคะนี้เด็ดใบเหลืองแล้วก็เด็ดใบเหลืองออกเนาะเพื่อนๆก็สามารถเด็ดทานใบเคล ทานกับสลัดหรือไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะเนี่ยค่ะ ต้นเคลใบหยิกนะคะก็จะมีสารอาหารที่เป็นพืชที่ให้สารอาหารโปรตีนเทียบเท่าเนื้อสัตว์หรือ นมนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็ อันตอนนี้เหลือ1ต้นเนาะพอเราไปฝากหลานกันหมดแล้วนะคะแล้วเห็นไหมคะเราก็จะยังเห็นนี่นะคะ อันนี้ของ ผลของถั่วพุ่มที่เราติดรุ่นที่4นะคะ แน่เขายังให้ผลเรานะคะ ส่วนต้นนี้เราเพิ่งจะย้ายเขานะคะต้นมันฝรั่งเนาะเราแคะดูแล้วนะคะว่าเขายังไม่ให้หัวเรานะคะ ซึ่งเราก็ โกยดินขึ้นมาจะถมตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ จะเอาดินมาเพิ่มให้เขาตรงที่เขาต่ำแบบนี้นะคะเพราะว่ามันฝรั่งเขาต้อง เอาดินมาปิดโคนต้นนะคะเพื่อเขาจะออกหัวนะคะแต่เราแคะแล้วเขามีแต่รากเนาะเขายังไม่ออกหัวให้เรานะคะ นี่ต้นมันฝรั่งนะคะ เราจะแขวนอยู่ริมระเบียงนะคะอันนี้เหมือนเดิมกระถางต้นถั่วพุ่มเนาะที่เราเก็บได้เราก็จะปลูกแซมกับต้นส้มนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะร่องรอยของนกเขาใหญ่นะคะ มา กินข้าวแล้วเขาก็มา หยอกล้อกันนะคะ เขาก็จะโดนเห็นไหมคะ ของเราก็จะโดนในต้นพริกหวานรุ่นที่2ที่เราเพาะนะคะ นี่จะมี2ต้นเนาะ ก็เราลองปลูกกันอยู่นะคะ ก็นี่เป็นบรรยากาศอัปเดตพืชผักสวนครัวริมระเบียงผักหลังห้องของเราอันนี้ต้นส้มก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ แต่เขาก็จะเตี้ยหน่อยเนาะเขายังไม่ยืดเห็นไหมคะ ส้มโชกุน อันก็จะเป็น กระชายเราค่อนข้างที่จะปลูกเยอะเนาะแล้วก็ เยอะเลยล่ะค่ะ มีประมาณ 5-6 กระถาง <laughs> ซึ่งก็ เยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้ต้นส้มเห็นไหมคะอันนี้ต้นจะใหญ่หน่อยนะคะ ก็ปลูกต้นส้มเพื่อไว้เป็นสิริมงคลเนาะ เราจะได้มีโชคมีแบบส้มหล่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เราก็เลยปลูกแล้วทีนี้เดี๋ยวเราค่อยเอากลับไปบ้านเราไปปลูกที่บ้านกันนะคะ กระถางเห็นไหมคะอันนั้นก็เนี่ยนี่ก็จะถางใหญ่ด้านโซนนี้จะปลูก ผักบุ้งนะคะเพิ่งทำคลิปเก็บผักบุ้งไปเนาะเนี่ยค่ะแล้วก็ปลูกจริงเก็บจริงนะคะ อันนี้จะเป็นต้นกะเพราค่อนข้างใหญ่นะคะ เราก็จะอยู่ริมระเบียงเนาะแล้วเราก็จะใช้ลวดมัดโคนต้นเขาไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเขา ฝนตกหรือพายุมาแรงนะคะ เราก็จะได้ยึดโคนต้นเขาไว้เลยนะคะ แบบนี้เนาะก็ไม่ได้อันนั้นมาก ตรงนี้เราก็จะให้ข้าวสารนกนะคะ นกเขาเลยมาเล่นแถวนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือข้าวสารที่เราให้อาหารนกนะคะ แล้วเรามาดูด้านนี้นะคะ เหมือนเราเจอเช้าเราจะเห็นบางอย่างนะคะ นี่ เพื่อนๆเห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ของเราจะมีถั่วเขียวเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่อันนี้ต้นถั่วเขียวนะคะ เขาติดถั่วให้เราติดผลให้เรานะคะให้นี่อันนี้ถั่วเขียวที่ตอนนั้นเราทำคลิปเพาะถั่วงอกเนาะแล้วเราก็ลองเอาอันนี้มาไว้รอบๆต้นกระถางกระชายนะคะ แล้วเขาก็เกิดให้เราเลยนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ก็อัปเดตเนาะ ต้นถั่วเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จบคลิปนี้ด้วยต้นถั่วเขียวพึ่งเขากำลังจะ สุกให้เราเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ทำคลิปปลูกเนาะก็เป็นต้นถั่วเขียวนะคะ ตัวนี้ อันนี้นกจะกินไม่ได้เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเปลือกหนานะคะ ก็เดี๋ยวไว้รัดมาอัปเดตการเก็บพาเก็บต้นถั่วเขียวไปด้วยกันนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็เป็นการอัปเดตสวนผักริมระเบียงผักหลังห้องของเราเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย Have a nice day. See you again next video. Thank you so much. Bye bye.